Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาของตำนาน เอส ยู วี ที่หลายคนเฝ้ารอ ด้วยชื่อเสียงอันยาวนานในด้านความทนทาน ความแข็งแกร่งและความสามารถลุยทุกเส้นทาง Pajero รุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคใหม่ ทั้งในเรื่องดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายที่มากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Pajero สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมโฉมใหม่หมดจดกระจังหน้า Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ถูกปรับให้ดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ส่องสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มบุคลิกอันทรงพลัง และหลังคาทรงเหลี่ยมที่ยังคงกลิ่นอายของ Pajero รุ่นคลาสสิกแต่ใส่ความหรูหรามากขึ้น ภายในห้องโดยสาร Pajero สองพันยี่สิบห้า เน้นความกว้างขวางและความพรีเมียม วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้ามีทั้งแบบ เจ็ด ที่นั่งและ ห้า ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นระบบปรับอากาศแยกโซนสำหรับผู้โดยสารแถวหน้าและแถวหลังรวมถึงหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่เปิดกว้าง ช่วยเพิ่มความโปร่งสบายในการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Pajero สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถออฟโรดเต็มตัว ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้าและแรงบิดสูงกว่า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ของ Mitsubishi ยังคงเป็นจุดเด่นทำให้ Pajero สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งบนถนนดำและเส้นทางทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือทราย เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย Pajero สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบ Advanced Driver Assistance System หรือ เอ ดี เอ เอส อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมการตรวจจับคนเดินถนน เอ อี บี with Pedestrian Detection ระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกหนึ่งสิ่งที่ Mitsubishi ปรับปรุงใน Pajero สองพันยี่สิบห้า คือการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบขึ้น ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมทั้งความเร็วสูงและการลุยเส้นทางขรุขระ ระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงทำให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวและการผจญภัย ในด้านความคุ้มค่า Pajero สองพันยี่สิบห้า ถูกวางตำแหน่งให้เป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่มีราคาสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งสมรรถนะที่เหนือชั้นดีไซน์หรูหราความปลอดภัยจัดเต็มและเทคโนโลยีทันสมัยถือเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Toyota Land Cruiser Prado Ford Everest และ Nissan Patrol ในหลายตลาดทั่วโลก สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของตำนานรถออฟโรดระดับโลก ด้วยดีไซน์ที่ผสานความดุดันและความหรูหรา สมรรถนะที่ลุยได้ทุกที่เทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน Pajero รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงเป็นรถสำหรับคนรักการผจญภัย แต่ยังเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถที่ครบเครื่องทั้งความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง